แรกก่อนเราจะได้ไปถึงเรื่องนั้นเร็ว
ชวนไปทำบุญก่อนแล้วกัน
ครับ
ๆดีมาก
นะคะจะได้สงบจิตสงบใจก่อนในเบื้องต้นสำหรับใครก็ตามนะคะ
ค่ะ
ที่เกิดปีวอกเนี่ยเหมาะมากที่จะไปที่นี่ แต่ถ้าไม่ได้เกิดปีวอกก็ไม่เป็นไรค่ะสำหรับที่นี่นะคะ
ค่ะ
คือวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอนครพนม จังหวัดนครพนมค่ะ วัดพระธาตุแห่งนี้เป็นวัดประจำปีเกิดของปีวอกเขาถ้าได้ไป
ครับ
อ๋อ
ทำบุญเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นสิริมงคลมากแต่ใครที่ไม่ได้เกิดปีนี้ไปก็ยิ่งดีค่ะ
ค่ะ
เพราะเขามีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นนะคะ กับงานที่มีชื่อว่าร้อยใจภักดิ์สวดมนต์เวียนเทียนภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
ขอเชิญท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยหม่อมหลวงปนัดดากิจสกุลค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณเสมอนะคะ
กระทรวงมหาดไทยค่ะ ร่วมกับสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติกรุงเทพรวมทั้งภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและก็เอกชนจัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแม่ของแผ่นดิน ในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 81 พรรษาในปีนี้ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทย ตลอดระยะเวลาร่วมกว่า 60 ปีค่ะ ภายในงานนะคะก็มีบุคคลหลากหลายวงการเข้ามาร่วมงาน แล้วก็มาแถลงข่าวเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณ นายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติ คุณจันสมร วัฒนเวคิน รวมไปถึงคุณสุริยันสุจริตพลวงศ์หรือว่าหมอหยอง ซึ่งก็มาเป็นที่ปรึกษาฝ่ายพิธีการแล้วก็พิธีกรรมแถลงข่าวกันนะคะ งานนี้จะจัดวันที่ 24 พฤษภาคมค่ะที่อุโบสถวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
ในวันงานนะครับนอกจากว่าเราจะมีการ สวดมนต์เวียนเทียนภาวนาถวายสมเด็จพระนางเจ้าแล้วเนี่ย
อำเภอนครพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
พิธีสำคัญที่สุดคือพิธีกรรม
ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
คือการทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยต้องมีพิธีกรรมนะครับพิธีกรรมคือการเชิญเทวดา พระธาตุพนมนี้มีเทวดาที่ปกปักรักษา เราจะต้องทำพิธีในการตั้งโต๊ะบวงสรวงอัญเชิญ ซึ่งพี่หมอหยองเนี่ยก็จะเป็นเจ้าพิธีในการกล่าวองค์การอัญเชิญ มหาเทพเทวดา หรือเทวดาที่ปกปักรักษาเนี่ยนะครับ ลงมาให้ครบ 81 องค์นะครับ เมื่อลงมาเสด็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการลำเนี่ยเป็นความเชื่อและเป็นสิ่งที่ทำมาต่อเนื่องหลายร้อยปีของจังหวัดนครพนมเขาจะต้องมีการลำบูชาพระธาตุพนม
ใจภักดิ์สวดมนต์เวียนเทียนภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแม่ของแผ่นดินจะมีขึ้นในวันที่ 24 พฤษภาคมนะคะตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หรือว่าวันวิสาขบูชา
วันพระใหญ่นะ
ใช่แล้วที่พระอุโบสถที่อุโบสถวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะที่จังหวัดนครพนมค่ะก็เดี๋ยวคอยติดตามกันใครที่สะดวกก็ไปร่วมงานก็จะมีความเป็นสิริมงคลกับชีวิตมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ ตักบาตรสวดมนต์เวียนเทียนปล่อยโคมทำพิธีบายศรีมหานาคราชาที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ร่วมกันจุดประทีปบำเพ็ญกุศลถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะ เปลี่ยนบรรยากาศ